นี่นี่บ่ช่างนั่งโมลาเออแปลว่าไปบ่แบบว่าคนบ่มีหัวตีนไปนอนนี่นะกับเฮานั่น
อืม ถ่ายบ่
ไป
แล้วมันเป็นจังซี่น่ะนะเดี๋ยวนี้นะ เฮาจังว่า รถเอาเบอร์พ่อบ้านนั่นตำรวจอยู่ในแคมป์เขาแล้วบอกเบอร์พ่อบ้านนะเขาสิโทรเอา โทรให้มาเว้ากันก่อนน่ะนะกับเฮาน่ะ แต่ว่าหาไปเมื่อฮอดกลางทอกกลางทางมีคนฆ่าคนตีบ่ผิดบ่เฮานี่นะเฮาจะถามมันที่นะ อ่าพวกเฮาเป็นลูกเป็นผัวนี่ไอ้น้องเฮานี่เฮาเข้าไปปรึกษากับไอ้กับน้องเฮาเจ้านี่ ผิดไดเดี๋ยวนี้นะมันบ่ลงรอยแล้วแม่นแปลว่าเฮาห้องมาแล้วไหม อ่า หกล้านกับหมูตัวหนึ่ง ถ้าไปเด้เจ้าไปบ่บ่ช่างนั่งบ่ลา เฮาก็มีอ้ายมีน้องไปรับไปถ้าเอาข้างแน่บ่แม่นว่าเฮาไปเอาผู้หนึ่งผู้เดียวเฮา คนเต็มรถกัน ไป ไปฮอดแล้วบัดจากเมื่อบัดลักเมื่อชาเมื่อวานนี่เฮาไปเก็บมะม่วงอยู่ในนาใกล้ๆนี่ มาแล้วเมื่อเลย เออ และผู้ติดตามให้เฮาน่ะก็หัวหน้าอันนั้นตำรวจอยู่ในอันนั้นแหละในวิระแหละเฮารู้จักกันกับเราเด้เจ้าเมืองในวิระเฮาก็รู้จักกัน ไปบ่รอดดอกอีนี่นั่นเฮาบอกเท่านั้นแหละ อืมเนาะเท่านั้นแหละ อยากให้เลยเฮ้ยเนาะเว้าไฟแบบว่าคนบ่มีหัวตีนไปนอน
โดยเป็นอะไรตุ อื
เฮาก็มีเนื้อ
ม
หลักอักษรมีอ้ายมีน้องมีพ่อมีแม่เมื่อเวลาไปก็บ่แม่นไปผู้หนึ่งผู้เดียว
โดย
น้องเฮาก็ไป หลานเฮาก็ชองบัดนี้
อืม
เออหมู่เฮาก็ผู้หนึ่งบัดนี้
โดย โดย
แล้วก็พ่อบ้านอีกก็ไปนำแล้วก็ไปหลับไปทาเอาก็มาโลดมื้อนั้น
อืม
บัดมาฮอดเฮือนเทิงชานแล้วก็ มามีความเว้าในนั้นในนี้
โดย
มือตะบิดว่าเจ็บท้องเจ็บท้องยังจากเมื่อก็ว่าเมื่อเฮาก็ว่าสิคัดสิปล่อยเมื่อผู้เดียวหั่น
เออ
ไทบ้านก็สิตีเฮาบ่ไอ้น้องก็สิตีว่าเมียเจ็บท้องเจ็บไข้กับปะเมื่อแม่เฒ่าอยู่พุ่นก็สิเว้ากับเฮา
โดยแม่นแม่นนะ
เฮาแหละพาเมื่อฮอดเฮือน
เออ
เมื่อเฮือนแล้วก็ เอาอ้ายเอาน้องมา
โดย
เออมาอันนั้นกับเฮาแล้วก็ให้ ให้ขอให้ไหวเฮาก็ไหวก็ขอมื้อนั้นก็เชียเงิน ถึงเงินพอลามแล้วก็ถึงเจ้าโคตรแล้วก็ถึงเงิน หมู
อื
ถึงเงินฮีดบ้านอีกก็ผู้นี้เสียชีพไปหลาด
มอืมอืม โอ
ไปเมื่อนั้น้สิว่าในใดฉัน
เบิดหลายเนาะ
เอาแล้วบ่หลายได้เด้ เจ้าโคตรนั่นก็ห้าล้านค่าบ้านก็สามล้าน
โดย โดย
ค่าหมูอีกก็ล้านแปดแสนเออค่าเบียร์ค่าเหล้าอีกก็ช่องล้านไปหมอลำก็ล้านห้า
อืมอืมอืม โดยโดยโดย
เออเจ้าชีวาในไหนฉัน ก็ขึ้นบางคันแล้วบ่แม่นค่อยไปซื่อๆมาได้ช่องคืนหอบเมื่อหลักเมื่อซ้ำอีก
โดย เออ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 
ถือบ่ฉันอยู่ในกฎหมายนั่นผู้ใดอันมันถือแล้วก็
แม่นแม่นเนาะ
คันอีนายนี่อันหมอใดไปเอานั่นที่เป็นเฮือนเป็นชานที่ห่างที่มีคอดมหำผัวมัน
โดย
อีนายนี่ไหนบ่ดมบ่นี่ดมหำมันโลด
โดย โอ้
ดมหำดมคอยผัวมันนั่น
เอาแน่นั่นเด้อว่าพ่อใหญ่
ผัวเก่ามันตีจนแขวขากหักนี่ทางเทิงหนีอ่อง
เออเนาะ
ที่ว่านั่นเขาคอมันบ่พังความไผนั่นแหละ
โดย
อืม
มาแหละมาอยู่เฮือนแม่ได้ชองจะมือขึ้นไปมา
โดย
โดย
ขึ้นไปหาผัวเที่ยวเที่ยวขึ้นไปไปไปมันตีหัวแล้วขึ้นมา
โดย อืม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 
เออเอา ผัวอยู่บ้านป่อนี่ทางเขา วิละนี่
อืม โดย
เดี๋ยวนี้มันเป็นบ้าแห้งแล้วบักอันนั้นมันไปอยู่ในวัดพุ่น
เออเออ
เมื่อนั้นเมื่อกับเฮานี่ก็ไปบ้านป่ออยากไปเบิ่งผัวอยากไปชืบน่ะบ้าไปของเราเถิงเนาะก็ลงรถไปกับปลาปลาลาของเราเถิงเนาะมันก็จะมันเว้าหยังแล้วบ่จักนำมัน
เออ โดย
เออเว้านำเขานำบ้านเขานั่น
เออ เนาะเอาฟังบ่ฮู้เนาะพ่อใหญ่
เออเฮาจังโอ้ยเฮาว่าเฮ็ดจังนี้ก็เป็นดังมวล
อื
ฆ่าแล้ว
ม
เมื่อแล้วก็ได้คืนนึงเนาะแล้วก็ไปบอกพ่อบ้านบอกเฒ่าแก่แนวโฮมมาแล้วก็เอาหมูมาฆ่าฆ่าแล้วก็จ้ำผีจ้ำช้างเขาแล้วก็จดบันทึกบันทึกกัน
โดย อืม
เออ
มือเมื่อมันน่ะบ่บ่เนี่ยพ่อใหญ่
เออแล้วก็มาแล้วก็เอากระโชบหมูในเฮาเฮาก็มาเบิกบานก็เลยน้องเขาก็ครอบเป็นไผ่เป็นนางแม่นบ่
เออโด้ยโดย
โอ
เฮามาเฮาก็บ่แม่นเฮาบ่บอกได้เจ้านั่นได้เป็นไผ่เป็นนางเลยเด้ออยู่พี่นั่นเออไปให้ลามาให้ครอบเด้อเออ
โดย โดย
บัดเมื่อบัดครอบไผ่ลักเมื่อ
อืม อื
เฮาไปถามน้อง
มอืมอืม
ผู้ไปนำเฮาน่ะเห็นบ่เมียเฮามาก็บ่ ถามผู้ไปนำก็บ่เอาแล้ว
โดย
ลักเมื่อจนช้ำนี้จะได้ฮอดเฮือน
เออ
เคยมีบ่ฉัน
โดย
ธรรมดาหาเจ้าไปตายอยู่กลางทางบ่ได้มีคนฆ่าคนพัน ค่อยบ่เป็นโทษบ่
เนาะเออแนวนั้นเด้เนาะ
เออป้าเมียเมื่อ เออ
แม่น
ประตู
มันต้องเป็นโทษอยู่ในกฎหมายนะเอ้าเมียอยู่นำเจ้า
เออแม่น
เจ้าไปยังบ่บอกบ่เว้าเพิ่นว่าอันนี้บ่เขาว่าคำเฮามันนะอันนี้เมื่อบ่มีนะเฮาห้องมาเฮาเอาแล้วเบอร์อันพ่อบ้านน่ะมื้ออื่นเฮาสิห้องมาให้พ่อบ้านน่ะบอกเขามาบอกพ่อแม่ไอ้น้องเขาน่ะมาเว้ากันอยู่พี่ของเฮาเอามาเฮือนเฮาบ่ไปได้ไปเว้าอยู่พี่
โดย โดย เออแม่น อืมอืมอืม โดยโดย
ของความมันอยู่พี่เด้
โดย
สิเว้าอยู่ใช้ไปเว้า ความอยู่พี่
โดย
มานำเฮาแหละ สิรักเมื่อนี่บ่ได้ไปว่าเอาไอ้น้องละมามาเว้ากันนี่ดีชั่วก็แม่นเว้ากันซะก่อนเขาว่าไม่หกบาทที่มาลาดไพ่
เออ โดย อืม
หนีบ่ชังเคยหนีบ่ลา
เออเออเออ
โดย
อยู่ในบ้านเฮานี่
เนาะ
คันไพ่ไปบ่ชังนั่นเขาเอาหกบาทที่มาลาดเขาว่า
แนวนั้นเด้เนาะ
เคยไปบ่ลาเนี่ยก็หกบาทที่มาลาดในช่องอันนี้นะ
เออเออ อืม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 
เออได้ เอามาเฮือนมาชันเฮาก็จดว่าเจ้าขึ้นเนาะน้องนุ่งเฮาเอากระโชบหมูไปอ่ะ
โดย
นี่เด้อบ่อันหัวเมื่อหน้าหางเมื่อเท้าเขาให้แหละเขาก็ขึ้นบอกเว้าแล้วเขาก็บอกเขาเมื่อแล้วบอกเมียตัวเด้อบ่ได้ไปใช้มาใช้ก็บอกได้เฮามาเฮาก็บอก
โดยโดย
เจ้าปฏิไปสิมาใช้กา บ่ให้อันเมื่อโลได้มาโลได้เด้อบอกเขาได้ในสั่งนางลาได้
ไปลามาให้ครอบมาตุ
กับอัน ธงเจ้านี่เครื่องนุ่งของถือเจ้าเมียนนี่
อืม
ตั้งอยู่ในนี่นั่นให้เจ้าเอาเชื่อเอาเป็นบ่เชื่อชินเอาแม่นบ่ชินอันนี้นั่นเขาว่าเขาเตรียมมันให้คนตายที่พายไปอันให้คนตายนั่นในในกระเป๋ากระเป๋านี่เขาบ่ปากเฉยอยู่ อืมกับเจ้านั่นสิไปใช้มาใช้ก็ให้เจ้าบอกเขาเด้อไอ้น้องของข่อย
อืม
บัดมือเช้ามาบอกกลางคืนมือเช้ามาหลักเมื่อแหละ ข่อยไปเก็บบักม่วงโกงนั่นโกงนั่นมาเมื่อแล้ว
เออ
ข่อยก็ไปหาไปถามเขายันว่ามันเมืองบอกบ่เขาบ่เห็นบ่เห็นเมียเจ้ามาแน่ เขาเว้ามื้อนี้เขาว่าเดี๋ยวนี้นั่นให้เจ้า
โดย
โทรหาพ่อบ้านหาอ้ายหาน้องเขาอยู่พุ่นเด้อให้มันมามาเว้ากันซะก่อน อืม
โดย
กันว่าสิเมื่ออีหลีก็ดีให้อ้ายน้อง
อืมอืมอืม
มันบ่มาก็ให้อ้ายน้องเขามา ให้มาก็มาฮัก
โดย โดย
ธรรมดามันกันมันนั่นแหละความเว้าอยู่นำมันเด้
แม่นเนาะแม่นแหละ
มันเขาจะถามว่าเป็นหยังเจ้าจังเมือ
เออ
ผัวเจ้าฆ่าเจ้าตีบ่
อืมอืมให้โทรมาตุ
นี่นะ อืม เด้อโทษเด้อโทษน้องเขาก่อน
โดย โดย
เออไหนไหน เอาเบิดแล้วก็เติมใหม่แล้วก็ว่ามาใหม่
<laughs>
เออ เออเออเติมแล้วก็ว่าโลด เอา ว่าจะไปขอนั่นแหล้วเฮ้ยคำมันสิเป็นตาได้ฮะ ให้ เอาหมอนี่ว่าไปนะแม่แล้วตัวเลยเอาเลย ฮั่นอันจูหัว ป้าน่ะแม่จะเมียตัวนั่น มาอยู่นำกันกับเตกนี่เตกมีอยู่เราเขาเลี้ยงตัวนั่นเห็นบ่ เตกน่ะมีอยู่เราเขาเลี้ยงตัวอันจนนั่นสิ้นชีวิตนั่นกันโต เออ เขาเต็กปีหนึ่งสามร้อยปลายแล้วมาโลด เอ้าจากแล้วมันก็อยู่คนละบ้านเลยบักแนนบักอันอันนั้น บักอันนั่นมันก็อยู่นักกระชอกพนเฮามันอยู่กุดแข่พี่ อันโตเป็นทหารนำกันบ่แต่ก่อนนั่น อยู่เฮือนลายเด้ออันน้องชายเฮาอันเมียเก่าเฮาก็รู้จักที่เขาบ่ทั่วหมอนั่นน่ะ เออหมอทั่วน่ะน้องเมียเก่าเฮาอันนั้นน่ะ มันตายแล้วมันไปเอาเมียอยู่นาวางตายแล้วหมอทั่วนั่น อันโตนั้น โตนั้นเนาะขอโทษนะมันโตนั้นอยู่บ้านไหนโตอันตะกี้นั่น มันข้อคำเท่าเนาะเออ เดี๋ยวนี้นะเมื่ออยู่บ้านข้อแม่นบอก เออเออเออ เต็ง เต็งก็จะได้อยู่ด้วยเฮ้ยเมียบ้านข้อนั่น เห็นบอก โทษอัน โทษมีแต่ มันก็ได้เพิ่งมาด้านก็ดีแล้วเฮ้ยตำรวจก็ร้อยเอก บัตรอัน อันนั้นแล้วจังหวะ บัตรทหารบัตรพันโท มันดีแล้วโตนั่นลูกได้ชำนั้นเต็งบัตรเชียง ลูกเต็งนั้น มีแต่ชาวนาเบิดนี่ลูกเมียเก่าเต็งนั้น เออแม่นแหละบ่เฮาน่ะมันบ่มีไผเว้าอีหลีได้เฮาน่ะบ่มีไผลีรอได้อยู่ผู้เดียวเฮาได้เฮาจังอยากได้เมียนั่น เออ เออไปไปลิฟ้าลินแล้วเฮาจักว่าน้ำโตแล้วเฮาจักเพิ่งโตนะเอารถกันลงไปขอเมียเฮาสิชื่อน้ำมันใช่ดอก เออเออน้ำมันน่ะอยู่กับเฮา เออเออไปไปอันเรื่องของดีน่ะมาหาเฮาโลด เมียปะเฮาวังกี้เนี่ยมันว่าเฮานั่นสังคมแก่ เออ เอาจักได้บ่ได้แล้ว ก็มาถามมึงอ่ะ ฮะ เอาก็มีนั่นแล้วเขาบ่มีของเขาให้ตัดทิ่มเลยของเต็งนี่ ตัดทิ่มไปแล้วดอกเขาว่า <laughs> โยกจังหวะนั่นแหละเฮ้ยกลับมาเบิ่งเว้าเว้ากันเบิ่งว่าซื่อๆกันนี่ ฮะ บ่ได้เมื่อมันสิเมื่อเมื่อสิพบกับเฮานั่นบ้านนี้ล่ะเฮาเว้าขออนุญาตนำโต เออชุมลงอันนี้ เฮาอันเฮาคว้าใช่มันมันบืนไปบืนไปมัน จนตกเชื่อ เชื่อนอนนั่น เฮาเลยลุกเฮาเว้าเฮาว่าเจ้าเฮ็ดจังซี่ฮะ อันใดก็ เฮาเลยเว้าบัดนี้เฮาลุกมานั่งเว้าได้บัดนี้เฮาว่าเจ้าเฮ็ดวันนี้บ่ได้ได้เฮาว่าเออ ค่อยเอาเจ้ามานี่บ่แม่นว่าเอามาแต่เฮ็ดหม้อแกงแรงง่ายได้เฮาว่า เออหลายอันหลายอย่างได้เออปลูกเคลื่อนใช้ หินลาดปูชาติใช้หินดานวันนี้บ่ได้ได้เฮาว่าเออคันผัวหักเมียแพงกันนี่จนต้อง เฮ็ดอะไรกันก็ได้ได้เฮาว่า สมมุติว่า คือกันกับเจ้าอยู่นำข่อยนี่มันก็ชำกันกับอัน ปลาอยู่ในอันหม้อข่อยได้วะข่อยอยากกินอะไรข่อยก็เฮ็ดกินได้ได้วะ บ่แม่นข่อยบ่แต่งบ่แปลงเจ้าได้ เออเฮาว่านั่นนี้เฮาว่า ชีพหัวขาวเช้าหัวงอกได้มาลงบันทึกบันทึกกับข่อยนี่ข่อยได้เซ็นสัญญากันกับเจ้าเลยได้เป็นผัวเป็นเมียกันเลยได้ทีนี่ อืมเจ้าสิมีปัญหาหยังกับข่อยสิไปกีดขัดหยังกว่านี้เฮาว่า บัดอ่ะเจ้านอนลงนอนลงนอนลง บอกบอกเฮานอนลงนอนนอนได้หยังวะนอนนอนข่อยสิขึ้นเจ้านี่วะว่าขออนุญาตนำเฮาก็นอนบัดนี้นอนก็บ้ายขึ้นใจเฮาแล้วแล้วบัดนี้ ก็เฮ็ดชมใจมันนั่นอยากให้แล้วทำเมื่อกี้มันเฮ็ดเฮาก็เฉยอยู่เฮาก็นอนเฉยอยู่ จนมันแล้วพู้นแล้ว เออเฮ็ดกับประเทศเฮิงลีรอได้บ่คือเฮาเฮ็ดได้มันเฮ็ดจนว่ามันเมื่อยพู้นแล้ว บ่ายลงบัดนี้ล่ะ เอาเจ้าขึ้นค่อยบัดนี้ขึ้นในบัดนี้ เออมื้อมื้อเช้าบ่ให้อัน บ่ให้เฮ็ดเด้อมันว่ายามันว่านี่เฮาก็ยามื้อเช้ามาเฮาก็นั่งเฉยนอนเฉยอยู่ ไปนึ่งข้าวเฮ็ดกินคักแน่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดกินหานึ่งข้าวนึ่งแล้วใส่ติดใส่แอบเมียนแล้วบัดนี้ล่ะ ปัดเทือนปัดหยังเมียนนั่นเมียนนี่เฮาก็ว่าสงสัยว่ามันสิบ่ไปใช้นะ เฮารถจับเอาขู่ลงไปเอามะม่วง ก็เฮิงเติบแล้วเฮ้ยสิบวิวงสิบเช้านาทีขึ้นมาแล้วบ่เห็น เอาแล้ว บ่เห็นธงก็บ่เห็นหยังก็บ่เห็นแล้วเอาแล้วเฮาว่ามันเมื่อแล้วบัดนี้เฮารถ สิไปเอากระแจมากระแจรถเฮาน่ะสิลงไปเอารถแล่นน้ำบัดนี้ไปมาบ่เชื่องกระแจแม่นแหละใช้กระตาพุ่นเมียน เออคันว่าคนชามันธรรมดานี่ถามมันบ่บอกช้ำกระแจนี่ตำรวจผู้ได้ถามให้เฮา เออเราก็ได้พันพันโทผู้อยู่ในวิลานั่น เฮาไปรู้จักกันกับเราบัดนี้เราโทรถามมันโอ้ยอยู่ในกระตาอันในกกเสาอันบัดเฮาไปเบิ่งก็เห็นหลี บัดนี้ยังบ่เห็นจะค้ำนั่นช่องบาทเดี๋ยวนี้ เออช่องบาทน่ะเฮาแขนจะคอมันตอนมันมาตะบิดนั่น แขนจะคอมันแหละบาดนี้แหละมันก็ถือไปถือมาอยู่นี่แหละไปเสโนไปใช้ก็ไปนำก็ถืออยู่หั่น บัดนี้ มาบัดนี้เฮาว่ายักเมื่อมื้อนั่นน่ะแล้วก็ยักเมื่อได้ก็ยักเมื่อเฮาว่าเอามา ใช้คอนั่นครับอันประหลัดแขนนั่นมันก็ดึง ประหลัดแขนนั่นดึงตกอยู่ในตารางเฮาก็บ่วนทำซ้ำบัดนี้ใช้คอมันก็ดึงออกมันมันบ่ขาดที่ใช้คอมันไหนช่องบาทพุ่น เออเพิ่นมันก็จะดึงให้มันขาดแล้วมันเฮาบ่ขาด เอาให้เฮาบัดนี้เฮาก็ขึ้นกับไปเมียนกระชาหั่น บัดมันเมื่อแล้วเฮาหาเบิ่งมันบ่เห็นนี่ เออมันละเมื่อแก้อยู่พุ่นว่ามันว่าว่าชิมันว่าน้ำมัน อันตำรวจนั่นมันว่าเมื่อแต่แต่เมื่อข่อยมาตำบิดพุ่นเราหาเหาะหาหอบอยู่บ่เห็นว่าชนะ เออ ว่าชี้นะแล้วเฮาหาเบิ่งบอลเฮาเมียนน่ะมันบ่เห็นเด้นี่นั่น ถ้ามันบ่เมื่อน่ะไผสิเอาเมื่อเฮา อืมจักชี้นะ แล้วว่าคันบ่แล้วนั่น ให้เฮ็ดอันไม้กอเราว่าเฮ็ด เออเราว่าจังซี่ผู้หัวหน้าตำรวจนั่นเราว่ากับเฮาน่ะเฮาแต่ว่า เฮา หาเบิ่งคักๆดูเราว่าตู้เอ้ยเราเห็นอยู่ประหลัดแขนน่ะเห็นประหลัดแขนมันบ่ได้หนักบาทนึงอันนั้นน่ะ ใช้คอนั่นที่ช่องบาทพุ่น ทำได้ฉัน ฮะ บ่บ่ได้นำบ่นำเฮาบ่นำมีแต่เฮาสิหมายเกาะ ชาวหกปี เอาบ่มักกับเมื่อเฮาไปเพิ่นไปยังบ่เว้าก็คือกันกับเฮาไปโปแปลงเมื่อนั้นละกินหมูกินหยังก็มักข่อยบ่ได้ตีหยังเท่ากะยาคะแนนหักแพงข่อยอันนั้นเชื่อชินเนี่ยบ่เว้าเชื่อนั่น เชื่อนุ่งเชื่อถือนี่ คันสิเว้าแล้วคันสิไล่แต่มื้อเรามาน่ะก็มีอยู่ห้าหกล้าน เออแต่ให้ ฮะ อ่าเน็ตเฮานั่นบ่ พอพอคำบ่ พอพอคำก้อนพอคำก้อนเน็ตเฮา บ่พอคำก้อน เออเออตัวลาวพอคำก้อนตัวลาว เออเออส่งมาโลดเฮาสิหับเอา เออไปใช้ยาคูพาพาพายาคูไปใช้ เออเฮ็ดบุญบ่เฮ็ดบุญน้ำคนตายบ่ เออเออไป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 จะหายไปอ่ะนั่นแหละเออเออเออ
โดย ให้โทรมาตุ
คนอยู่บ้านข้อคำเท่าคนนาหมู่เดียวกันตะกี้ผมหักลืมบนบ้านมันอยู่ชื่อดอก
อื มอืมอืม เออ
ตะกี้มันเป็นทหารอยู่ในเชโนนี่อยู่เฮือนลายนี่
โดยโดย
บ้านนี่แหละมัน ออกเมื่อตะกี้แหละกับเมียตายเมียตายแล้วเอาเมียใหม่
อืม
หักเอานี่นะวางชิปไปมือนี่
โอ้หากเอาเมีย
เมียใหม่นี่ก็ดีเอาคนบ้านเดียวกันแหละหักอายุเมียนั่นสี่สิบปลาย
โดย
มันนั่นมันนั่น แก่แล้วมันเจ็ดสิบปลายแล้วมันว่า
โอ
มันก้ว่าเฮาอีก
โดยโดยโดย
อืม อายุมันนั่น นี่นะ
อืมอืมอืม ตู้บัดนี้ตกลงทางเมียน่ะติดต่อได้อยู่บ่ตอนนี้ฮะ
อันนี้อันเมื่อนี่นะก็ได้นั่นแหละเช้านี่ก็โทรหาอยู่เฮานี่แหละโทรหานะ
โดย เออ โดยโดย
โทรมายัง
บ่
เอาเฮาว่าโทรถามมันเป็นไหนฮอดเฮือนฮอดชาติแล้ว
<laughs> เป็นตาย้านได้นะตู้
เออค่อยเห็นแล้ว
เลย
อันค่อยเบิ่งแล้วนี่เจ้านั่นสิไปเอาเมียเชปูน
เออ
เอาโลด เอาโลดเด้อเอาโลดเด้อเอาบ่อยากเจ้าบอกดอกว่ะเออ
โดย โดย เออ
ข่อยได้ไผก็เอาแล้วเจ้าเมื่อล่ะ สิไปท่าเจ้าเจ้าเอาบ่มา บ่เมื่อ บ่เมื่อแล้วก็บ่เมื่อ
โดยตกลงเพิ่นน่ะบ่มาเนาะ
เมื่อบ่มาหาไม้ก็ข่อยบ่อยู่พุ่น
บ่
ตำรวจพุ่นสิคุมตัวมาน่ะ
เออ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 
อืมกับหมออันพอลาบนั่นว่าให้เขาจับบ่จับโลดบ่ น้ำลายเพียง
โดยโดย
มันเมื่อบ่ถึกนี่
เออ
เมื่อก็บอกแล้วเป็นหยังคือเฮานี่ข่อยจะ
เนาะ
คือ คันอยากปะก็บอกว่าข่อยอยากปะข่อยอยากเมื่อแล้วก็เฮาก็บ่ห้ามดอก
โดย
เขาแน่หมู่อยากปะอันนี้บ่บอกหยัง
แนวนั้นได้นะตู่เนาะ
โอ้ย
อืมอืมอืม
นั่นพี่สั่ง
เมื่อละลาขายุเอาของเฮามือนำเนาะ
โดย
เออคันว่าโอ้ยคนยังอยู่น้ำเจ้าบ่ได้แล้วข่อยอยากปะเจ้าก็เมื่อบอกไอ้น้องข่อยข่อยอยู่น้ำเราบ่ได้เด้อข่อยสิเมื่อแล้ว
อ่า
โดย
ก็บอกที่อันนี้หลักเมื่อ เฮาเมื่อตายใช่ว่างกลางทางมีคนหลัดขาหลุดข้างถ้าบ่พ่อพวกพวกยายาหลายคือก็มือนี่
เออ โดยแม่นแม่นเนาะ
เห็นบ่เช้านั่นเขาเอาขึ้นไปภูผู้เจ็ดมือผู้เขาจังปล่อยมาจนจะตาย
อ
คนชามสี่คนเฮ็ดผู้เดียว
ืมอืมอืม
แล้วมันก็อันนี้ก็คือกันแล้วมันบ่ทันพ่อ
โดย โดย
ก็มันพ่อแล้วก็
โดย
พ่อแม่เจ้าไปยังบ่เบิ่ง
เออ
อยากเว้านะแม่นแล้วว่ะ
ถ้า เกิดหยังมา
เออแม่นแม่น
คนอยู่น้ำเจ้าได
นี่ประตูได้ผิดเนาะว่า
โดย
เออฮันเด้บ่อนเว้าน่ะมันมันพิษเลยนั่นน่ะ
เนาะ
อืม
โดยโดยเออ
มันเป็นเลยนะอันนี้เมื่อนั้นฮอดเฮือนมันก็ดีใจแล้ว
อืม
มาว่าผู้ใด
โดย
โอ้ย เฮาจะว่ามัน
เออเออ
จำมันบ่แม่นคน
โดย
ควายบ่หรือหยัง
<laughs>
อืม
มาทางแม่เฒ่าได้จ้ะบัดนี้แม่เฒ่าเพิ่นได้ว่าหยังอยู่บ่
เอ้าบ่ได้เว้าได้ไดไม่เท่าก็ดี
โอ
คันว่าลูกเมื่อฮอดมาถึงแล้วก็สิโตโอ้ยมาฮอดแล้วลูกเอ้ยจังซั่นจังซี่ก็บ่
้โอ้โอ้ โดยโดยโดย
เออ อันพ่อเฒ่าแม่นายน่ะก็คือกัน
โดย
โธ่แล้วจะเขาเว้ากันถือกันแล้ว
เออ
ฉันมันบ่เมื่อดอก
เออเออเออ
จะให้เขาเมื่อน่ะ
เนาะ
ยันโทรลมกันเนาะโทรคุยกันหาเบิ่งนี่
จะให้ลูกเมื่อนั่น เออ
อ
คันเอาเมื่อแล้วก็คนคันคนดีจะมาหยังกับเอาไอ้น้องมาปรึกษามาบอกมันที่เว้าที่
ืม โดยโดย
บ่แม่นเฮาเอาซื่อๆได้พวกงัวเมียควายบ่ได้ไหวได้คอได้ ตั้งใจไว้ขอน้ำบ้านน้ำเมืองใครละบ่นี่ชิบหัวขาวเช่าหัวหอกเต็มหมดหมูตัวหนึ่งจนบ่จะพอกิน
อืม โดย
อืม
โดยเนาะตู่
บัดกินนั่น
เออ
บัดเมื่อเป็นความมัน ผู้จักว่าที่เสียแล้วบิดเฉยหม้ออยู่โอ้ยบ่ย่านก็ยาดอกเสียนั่น
เออ
คอยก็มีโรคมือหนึ่งคอยห้องมา
โดยโดย อืมเนาะ
เออว่าเมื่อโอ้ยมิดอยู่ซื่อๆจ้าง
โดยโดย
คอยก็มีอ้ายมีน้องมีพ่อบ้านตาแสงเนี่ยคันว่าคอยผิดกับเมื่อหาอ้ายน้องคอยมาช่างช้อนคอย
แม่นเนาะแนวนั้นแหละเนาะตู่
เออ ผิดจังได ก็บอกคอยในนั้นในนั้นเจ้าบ่ให้เฮ็ดเด้อคอยก็ยาตามความหมู่ว่าอันนี้บ่ได้บอกอย่างลักเมื่อโลด
เออ โดย โดย
ทึกว่า
อืมอืมอืม
หาเมื่อมันตายอยู่กลางตอกกลางทาน ตาแม่เฒ่าปานนี่เสียกออกมาใช้ข่อยนั่น
โด ย
เจ้าเมื่ออยู่น้ำเจ้าคนเมื่ออยู่น้ำเจ้าเจ้าเป็นหยังบ่เบิ่งบ่แยง
แม่นแน่นอนประตู
โดยแม่นเนาะตู่
ลักไปใช้มาใช้ก็ดีเพราะทั้งหมู่บ้าน
โดยถูกแล้วตู่โดย
บ้านอันนั้นน่ะ เออทั้งลุงทั้งตามันเบิดด้วยน้องเขานั่นตาเฉียกมาปานนี่มาใช้ข่อยนั่น
โดย โด ย
จับพร้อมอีกคันมันตายก็ดี
โดยเอ
แม่นเด้
ค่อยนี่เป็นโทษ
อสิจับประตูพร้อมอีก
เอาแล้ว
เอ
แน่นอนแล้วตอนนี้ประตูเนาะ
อันนี้เมื่อเชย
อ
อืม
หม้ออยู่ห้วย
เนาะ
มันบ่เป็นคนที่เห็นแบบนี้นะก็จะที่ห้องมานี่
โดยโดยห้องมาคุยกันแน่นอนตู่
เออ คันโอ้ยเดี๋ยวนี้มาฮอดแหละเดี๋ยวนี้มันบ่มักจังชั้นจังชี้ได้ลูกเคยเอ้ยจักเขียนในร้านเคยเอ้ย
อืม โดย
เรื่องมันนั่นเจ้าชีวาในใดก็ว่าได้แหละมันบ่มักจังชั้นจังชั้นยังใครหรอกเมื่อแต่ว่านี่จนเท่ามันนี่ความหนึ่งบ่ได้โทษบอกข่อยถามข่อย
อืม เนาะ โดยโดยโดย
โห บ้านข่อยนี่ควายไอ้น้องข่อยเบิดบ้านข่อยนี่ควายเบิดบ่
เนาะเออตอนไปคอกับ
ไอ้น้องข่อยนั่น ข่อยก็มี
หูเบิ่นเนาะตุ
จุมีหน่วยมีอำนาจการปกครอง
อืม
มีเจ้าบ้านบ้านเจ้าเมืองใดหัวหน้าจุหน้าหน่วยข่อยก็มีใดบ่แม่นข่อยบ่มีใดบ่แม่นข่อยคนหูชุดตาเดียวใด
โดย โดย อืมอืม
เออ มีหยังก็เว้ากันตีเออ
แม่นเนาะแนวนั้นได้เนาะตุเนาะ
เอาแล้ว
อืมบ่มักหยังก็บอกเลยเนาะ
เคยไปไต่ไพ่ไปน้ำเพิ่น <coughs> คันไปอันแนวบ่ถูกต้องก็ดี
โดยโดย
โย ข่อยมันบ่เว้าหลายเด้อคันมันไปผิดกฎหมายนี่ ข่อยมาจับเอาก็ได้ได
เออเออ แม่นเนาะ
ที่ว่ามันบ่ได้บ่เออ
โดยโดย
ตำรวจเนี่ยเขาเขาตั้งเมียนจับคนใดบ่แม่นเขาตั้งเมียนละล่าใด
อืมอืม
เออแนวผิดกฎหมายเขาจับให้ได้โดยใด
โดย โดยเอาแนวนั้นเด้อเนาะพ่อใหญ่
เออบ่แม่นว่านั้นอันนี้มันบ่ผิดบ่กฎหมายเจ้าหลักเมื่อหลักหนีนี่
เออ โดย
หามันมีคนหลัดขาหลัดพันบ่หรือใดใดหนึ่งอยู่กลางกองกลางทางค่อยนี่เป็นโทษ
อืมอืม
หัวห้องคุกอยู่ไรค่อยน่ะเมียเมื่อวานนี่ได
แม่นเนาะแม่นเนาะเออ
เออบ่แม่นว่าค่อยอันนั้นซื่อๆแล้วก็พังอยู่ค่อยโทษใส่พอลามโทษใส่อันหัวหน้าอยู่พุ่นน่ะชุดเท้าขอมาฮอดแล้ว
โดย โอ้
แน่ค่อยจังดีใจค่อยนอนเรือนนอนชานแล้ว
เออเออเออ
เออดีแล้วคันเมียว่าเออ
โดย
ค่อยบ่มักจังซั่นสิก็เว้ากันติ อันนี้บ่เว้าหยัง ลักเมื่อลักไปโลดยอก
เออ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 
ข่อยบ่ได้ดีใจได้เห็นว่านี่เอ้ยน้องข่อยว่าห้อย
แม่นเนาะ
อัน ลูกอันลูกไผ่ลานนางไปแบบนี้นะบ่ได้ได้เขาอ่ะกันเคยไปไปกับไม่เคยไผ่ไปกับไม้ไผ่ เขาสิหับบ่หรือบ่หับนี่จังสิโทรเขามาเว้ากันนี่
แม่น โดย
ไรเพียง คันบ่มาแล้วก็
อืมอืม
น้องชื่อเมืองพุ่นแล้วก็สินิ่งไปใช้เมืองพุ่น ให้เขาคุมตัวมาลองมึงดูกระตาบ่เชี่ยไป
โดย แม่นเนาะ เออ
อืม
<laughs> ถึกแล้วตัวเอง
อาลีได้คนบ่ได้นั่นได้เมียไปไปเฮ็ดแบบนี้ได้
โดย
เออ
เมียเฮ็ดผิดเด้เนาะ
คันว่าเจ้าบ่มักหยังกับข่อยเว้าโลดอันนี้กันเขาถามว่า
เออ
เล่าตีบ่บ่
อืม
เล่า ด่าบ่บ่เล่าเฮ็ดให้เล่าร้ายบ่บ่เจ้าเป็นหยังจังมานี่ข่อยชูสังคมบ่ได้
อืม เออ เออเออเออ
คันชูสังคมบ่ได้นี่ก็บอกข่อยเดี๋ยวนี้เจ้าเฮ็ดคม
เนาะ เออ
คมอันอันนั้นข่อยก็เรียกร้อนสองมื้อคืนสองคืนบ่ลืมมื้อสามคืนเจ้าอดได้บ่ซำนั้น
โดย
อยู่นำกันนี่
โดย
โดย
ข่อยก็สิเปลี่ยนแปลงแม่นบ่แหละ
เออ เนาะแนวนั้นแน่เนาะตู่เนาะ
เออ อดไปนี่แหล้วมันบ่ตายดอกคันนั้นได้กินข้าวอยู่
โดย <laughs> โดย
อันนี้ ความใดบ่ได้เว้า
เนาะ
ข่อยบ่มักตัวนี้เมื่อโลดหากข่อยไปชูเมียอยู่หั่นเด้ข่อยบ่มักเมียข่อยหลักหนีโลดที่บ่ผิดบ่
เออ แม่นแม่น โดยแม่นได้ตู่เอ้ย
กับลูกกับเมียอยู่หั่น
โดยโดย
เว้านั่นเว้าได้อยู่เว้าผู้เดียวนั่นมันหักมันบ่ถูกลักษณะของอัน
เนาะ อืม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 
ฮีตงานนั่นมันต้องมีผัวเมียมันมีฮีตมีคอง
โดย
เออฮีตหยังก็ดีฮีตบ่คองเมีย
อื มอืมอืม
เจ้า คือกันกับบ่อยากให้ข่อยดิ้นข่อยกินข่อยอยู่ข่อยนอนนำเนาะ
โดย
เพิ่นโบราณเพิ่นว่าว่าปุกเคลื่อนใจหินลาดผู้ชาติใจหินดานเนาะ
โดย
เออ จังซั่นได้เห็นบ่มันเว้ามันเว้าในโทรศัพท์อืมเจ้าน่ะบ่เฮ็ดกิจการข่อย
โดย บ่ได้ได บ่
เออผัวเมีย
เออ เออเออ
เฮ็ดหยังกลางคืนบ่เห็นบ่เจ้าก็ได้เบิ่งบ่ข่อยเบิ่งไว้เบิดอืม
<laughs>
อันนี้ก็คือกันนั่นแหละอันนี้ก็ดี ว่าข่อยเฮ็ดกิจการหลายโพดก็บอกข่อย
โดย เออ
ข่อยบ่มักแล้วนี่นี่นะโพดแล้วเจ้านี่ก็บ่เว้าหยัง
โอ
ผัวเมียยังก็บอก
้
นอนลงนอนลงข่อยสิขึ้นเจ้านี่
กันเนาะ อ่าน
เออ
ข่อยก็นอนลงก็ขึ้นข่อยนี่
เนาะ
ห่านเห็นบ่ เอา
<laughs>
คันข่อยจะขึ้นเจ้านี่เจ้าติดใจเลยแหละ
อื
แต่เพิ่นเว้าติ
เพิ่นว่า
มอืมอืมโดย
เอา ขึ้นแล้วแหละข่อยก็บ่ได้โอ้ยเจ้าบ่ให้เจ้าขึ้นได้แค่ข่อยนี่
โดยเพิ่นขึ้นให้ตู้ติดใจดิตู้
อยากขึ้นก็ขึ้น อืม
ตู้ก็ติดใจอยู่บ่สวัสดีนะ
เออก็บ่ว่านั่นนั่นก็ดีครับแต่ว่า
ธรรมดาเนาะ
หมู่หมู่เว้านั่นนั่นก็
<laughs>
อืม
เออ
ลองเบิ่งให้หมู่ขึ้นเบิ่ง
เออ
สไตล์แบบว่าเพิ่นยังว่าบ่สดใสบ่เนาะหรือว่า
โดยเนาะ
อืม
ใด
สิเว้าแนวใด
เออ เนาะ
อืม
อืมบัดค่อยขึ้นแล้วบ้ายลงแต่ค่อยเอาเจ้าขึ้นค่อยบัดนี่
โดย
อ่า
ค่อยก็ขึ้น
เออ
เออ
อะไรซะเนาะอืม
เว้าขออนุญาตนำจะบิดนั่นเล่าเฮ็ดค่อย
<laughs> โดย โดย
บัดที่ช่องค่อยเล่า
เออ
คนเปลี่ยนกันขึ้นนะ อืมบัดเล่าขึ้นค่อยแล้วบัด บัดเล่าลงใจค่อยแล้วค่อยขึ้นเล่าบัดนี้
เออโดย
นี่นะ
เอออืมอืม ตอนนั้นนั่นตัวเนาะประตู
ชี้ดอกแล้วว่ามือเช้าบ่เฮ็ดบ่ให้ขึ้นเด้อแล้วว่าค่อยก็บ่ได้ขึ้น
โดย อืมอืมอืม
วนไว้จัง
คือในเพลงก็มีบอกอยู่เด้เนาะตูเนาะ
อืม
สามเศร้าสามแดงเนาะ
เออแต่ว่าคันเราว่าเออบ่ให้อันนั้นหุ่นแห้งหลายเด้อแปลว่า
เออ
เพิ่นบ่อันนี้เพิ่นเพิ่นบ่บอกบ่ยอม
สองมื้อเนาะ เทื่อนึง
อืม
บอกบ่ยอมคุยเนาะบ่ยอมเปิดใจร่วมกันนั่นนี่
ค่อยก็ ค่อยเท่าแล้วคือค่อยนี่ก็สองมื้อค่อยก็สิอดไปได้อยู่สองสามมื้อก็ดี
อืม เนี่ย
โดย
บ่คุยบ่
อืม
แม่น
หยัง
อันนี้ละ
เลยเนาะ
กันดอกซี้แหละ
บ่ได้เว้าหยังกัน
อืม
เออคันว่าค่อยผิด ก็บ่ได้สั่งได้สอนค่อยบ่ได้บอก
อืม
อืม
ได้เว้ากับค่อย
โดย
อืม
ก็ว่าแล้วบ่ถามหาความผิดเพิ่นว่าบ่มีนะผิด
เออบ่มีแนวผิด
เนาะ
อืม
ก็บ่แม่นนิดน้อยครับพูดหัวหน้าเล่ากับพันโทผลถามน่ะ
อืม
ตำรวจ
ว้
อ่า
อยู่ในอัน
าเนาะ
วิลาหัน
อืม
มื้อนี้เราลงมาสวรรค์นี่ลงมาเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์นี่
เออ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 โดยโดยโดย
นั่นจัง
อื
อยู่ใช้แล้วก็บอกนี่อัน
ม
เบอร์โทรนี่ก็
อืม
ก็เล่าแหละบอกข่อยเบอร์โทรคนนั้นคนนี้
อืมเพิ่นไปพุ่นเพิ่นก็ยังเบิ่งคลิปตู้อยู่เนาะมีสัญญาณบ่อยู่พุ่นนะตู้
นี่นี่คือกันเล่าก็เบิ่งคอยคืนนี่ยังว่าเล่าจังว่าว่าข่อยสิไปเอาอันเมียอยู่เชโปนนั่น
เออเออเออ อืม
โอ้โอ้
โดยโดย
ข่อยว่าว่าข่อยสิไปขึ้นไปขอเมียในเชโปนเด้เราเห็นเราจักแล้ว
เออหูแล้วเนาะ
เราไปโลดเราอ่ะ
เพิ่นก็บ่ได้ให้บ่
เอาก็ให้นั่นแล้ว
โดย
คือหายซะเนาะหลักเมื่อเพิ่นหายบัดนี้
เนาะเออ
อืมบัดโตหลักเมื่อบัดหมู่บ่ให้โตจะบอก
อือ
บัดเฮาว่าว่าสิไปขอเมียบัดให้แหละไปโลดไปโลดเอาโลด
โดยเนาะ โด
เอา
ย
นั่น
<laughs> ตายแบบว่าแบบประชดประชันใส่หน้าเบิ่งนี่เนาะ
กระแทกใช่ อืม มันสิเฮ็ดแบบผัวเก่าบัดนั้นน่ะเมื่อดีใจ
อืม
เออเออโดย
ละมา
โดยโดย
โดยโดยโดย
เออ
เมื่อได้ชีหามือดีใจละมา
เออจะนั่นนั่นยังไง
เออเออเออ
มันตีจนว่า แควทั้งเทิงนี่ออกเล่มหนึ่งนี่ค่อยว่าสิไปใช้ให้ได้หั่นเขาว่าวันหกแสนพุ่นหกแสนก็ใช้
เนาะ
โอ้
พันหนึ่งก็หกแสนแล้วว่ะ
อืม โดยโดย
แม่นๆๆ
อืม
แม่นเนาะ เออ
ค่อยสิไปใช้ให้ค่อยว่าผัวนั่นตีผัวนี่ใช้ให้ค่อยว่า
โดย
อืม จะได้สามมาเป็นเมีย
เนาะผัวนี่ซ่อมแซม
กระยามัน
เราแหล้วเนาะ
ให้เนาะ
งามก็งามเมียเฮาเนาะ
เออ เนาะแม่น
แม่น
คือกันก็
แหละเฮ็ดใส่
แม่น
ค่อยเมื่อกี้นี่แม่นบ่ค่อยทอดอัน
เมียเรา
ปลัดแขนออกทอดใช้ชอใช้ชอใช้คอออก
โดย
แต่เมื่อแหละเขาเขาช่างช้อนค่อยเขาบ่แม่นบ่อนอื่นหรอกพ่อพ่อแม่เมียน่ะก็บ่เอาล่ามมันเว้า
เอ
โดย
อืม
ล่ามมันเว้าว่าเจ้าเอาหยังให้เมียแล้วบ่ให้เอาคืน
อ
อืมว่าจังซี่
อืม
อืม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 
เออว่าเป็นจังซี่ห้องค่อย
โดย
เจ้าบ่พอใจอยู่นำค่อยแล้วก็ชงค่อย
แม่น
แม่นเนาะ
เออ
เออนี่แหละ
แนวนั้นแหละเนาะ
ค่อยว่าค่อยเอาให้ใช้บัดเอาเมื่อ
เออนั่นแหละ อืม
เออ
โอ้ ค่อยจนเว้าแล้วมานี่เจ้าจะให้หยังค่อยว่าเออนาน่ะก็ชวนนึงให้เมียน่ะ
โดย
เออ ชวนนึงค่อยจะให้ลูกค่อย
โดย
ถ้าว่าได้ลูกได้เต้ากับเรานี่ก็ค่อยก็สิให้ เรากินไปเลยนานั่น
โดยโดย
โดยโดย
ถ้าว่า ค่อยนี่ชิ้นลมหายใจไปแล้วนั่นหน้านั่นค่อยบ่ให้ขายได้ถ้าเจ้าไปเอาเมียผัวใหม่เลยก็ไปกินน้ำผัวใหม่เลย
อืม
พาให้อายให้น้องค่อย
อืมอืมอืมแม่นเนาะแนวนั้นเนาะ
ค่อยว่าอย่างชี้เออเออได้ได้แน่นั่น
เออเออเออ
บัดมารถได้แต่ชองคืน
โดย
เมื่อก็บ่บ่บอกจะเมื่อเลยเด้เมื่อแล้วก็เมื่อค่อยไปชวนเถอะ
เนาะอืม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 ใช้ตู้สินเพิ่นคือบ่เห็นแล้วไปใช้ตู้
อืม ผมมันค่อย อันใด
สินเพิ่นน่ะผ้าถุงเพิ่น
อันชิ้นนั้นนี่นะ
ที่เพิ่นลืมหั้นนะ
โดย
เอาอันผู้มาช่วยนานค่อยหามันเอามือ
เออ
เออให้เห็นเลย
เราเอามือเลย เอามือหนึ่งในแม่ชิ้นเมียกูปะนั่นเนี่ย
<laughs> เออ
อืม
เอา
โดย
เออ
ชิ้นงามอีเรื่องเบานะเอา
อ่า
อืม
จะงามจะกี่ไรกูก็บ่ได้เบิ่งว่ะ
เนาะ โดย
มันก็ พับใส่ถุงยางมันก็เมื่อเลยแต่เช้าคน
เออเออเออโดยโดย
เมื่อรถ ตะกี้ว่าเจ้าเมียให้หลาน
อืม
อืม
นี่จังอันเมียผู้ที่เมื่ออันแต่เก่ามันพลาดอยู่นั่นมันนี่
เออ
ห้วยคอยเอาไม้กอลงมาไผก็ตอกเช็ดมันยังจักพื้น
<laughs> เอาเลยประตู
อืม ผมบ่ได้วนวายเด้
โอ้ใช่
อันเมื่อ
อ้อยก็หกเนาะ
อันเมียหมู่บ้านกลางนั้นคนบ่ได้จูแต่ของลูก
เอ
อืม
ของลูกนั่นคนบ่ได้จูจักอันยังอยู่ในหัน
อเออเออเออ
โดย
โดยโดย
อันแนวเจียลูกนั่นก็ยัง
เออ
อืม
โดยโดยโดย
อยู่ในหันเขาชื่อชามแช่นปลายพุ่นแนวเจียลูก
อื
โดยโดยโดย
ม
บัดนี้ล่ะ ก็หันน่ะของเมียนั่นโอ้ย ยัดใส่กระตาเขาจูทิเบิดคนบ่จะเห็น
อืม โดยเออเออ
อืม วุ่นวายจัง มันปะเลยคนบ่ได้เอาเมียนดอก
เนาะ
อันชุ่งมันยังว่าเอาเมียนนุ่ง
โดย
คิดมันยิงมันเอาเมียนไปยัง
อืมอืมอืม
ไปคอยตอกมันไล่เพียงนะ
โดยโดย
จ่อยเนาะ
อืม
เอาไว้เฮาเฮาก็ใส่บ่ได้กันเฮาบ่ใส่หกเฮือนหกชานเอ้ยซะ
เออ ยังว่าเว้านะมัน
อืม
หมอนี่นั่น คอยแล้วนี่พังเบิ่งลานคอยพากเงินมาให้นี่คอยไปลงพุทธชลวันไปแล้ว
อืมไปยังดูสารวัน
คอยขอเมีย
โอ้ไปขอเมีย
อันเมืองมุนผู้ใดบ่แม่นแต่สู้โฮมนี่คนบ้านเดียวกันมัน
เออเออเออโดยโดยโดย
อีนายนั่น อายุเช้าเอ็ดปี